สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะกับช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวง เรื่องที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไร มาดูกันซิเรื่องที่คุณแบบคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก โอ้นะ มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้หรอกเนี่ยอะไรอย่างเนี้ยนะ แต่มันกำลังจะเป็นไปได้ แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ คุณคิดว่าคือเรื่องอะไร มาดูกันซินะ เรื่องที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ สำหรับคุณ แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไร เรื่องที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรนะคะ โอเคไหม ไม่งงนะ เรื่องที่คุณคิดว่าโอ้มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่ได้หรอกอะไรอย่างเนี้ยนะ แต่มันกำลังจะเป็นไปได้ มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คือเรื่องอะไรนะ เช่นเดิมเป็น Random ดวงโดยรวมพลังงานโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลย หรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางเหตุการณ์ หรืออาจจะตรงแบบแทบทุกเรื่องเลยก็ได้อะไรเนาะประมาณนี้นะ เข้าใจเนาะอ่ะดูว่าเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อให้คุณปิดคลิป หรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวของทุกคนด้วย ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ ขอแรงครูแรงบุญแรงบารมีของครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้ แผ่แรงครูแผ่บารมีมาถึงสัญชาตญาณเซนส์ของผู้อ่านและความรู้สึกของผู้อ่านแล้วก็มาถึงพลังงานของไพ่ด้วยนะคะ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นค่าครูให้กันก็ได้นะคะ ทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธินะทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธิ เรื่องที่ คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เรื่องอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เรื่องอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะ มาดูกันซิเรื่องที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เรื่องอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ขอก่อน10ใบแรกนะแม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หยิบสดจับสดนะไม่ได้จัดเรียงไพ่นะสุ่มเสี่ยงสุ่มหยิบเอาแล้วแต่จะได้ใบไหนเนาะอ่ะขอใบที่หนึ่งเลยขอเป็นตัวแทนเป็นตัวตนเป็น energy เป็นพลังงาน นะของคนที่พบคลิปนี้ชมคลิปนี้หน่อยนะพลังงานใบแรกเป็นพลังงาน3ถ้วยอ่ะตัวตนของคุณชอบอะไรชอบอยู่กับเพื่อนเนาะบางคนติดเพื่อนบางคนชอบอยู่กับคนที่เป็นกลุ่มบางคนทำงานเป็นกลุ่มทำงานเป็นทีมบางคนชอบดิ้งชอบสังสรรค์ชอบเฮฮาชอบสนุกชอบปาร์ตี้เนาะเป็นคนที่ไม่เงียบไม่เหงาอ่ะเป็นคนที่แบบสังคมนิดนึงนะสามถ้วยเนาะโอ้ยสิ่งดีนะเป็นคนสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจเฮฮาเนาะเฮฮาปาร์ตี้สามถ้วยอ่ะเป็นคนชอบแบบบางคนก็เนี่ยสาย drink เลยสาย drink ชนแก้วชนแก้วประมาณนี้นะ บางคนก็ทำงานแบบ ทำงานมีทีมมีกลุ่มเนาะกลุ่มทีมในการทำงานอะไรอย่างเนี้ยนะไพ่สามถ้วยดีนะเนี่ยพลังงานดีนะพลังงานสดชื่นสดใสดีเนาะอ่ะ เป็นพลังงานของคุณหรือเปล่าเนาะบางคนก็แบบ เป็นการทำงานที่แบบต้องเจอคนนะเนาะมีคนที่แบบ มากมาย รายล้อมอะไรประมาณนี้เนาะโอ้ดีนะพลังงานดีนะสามถ้วยอ่ะสดชื่นสดใส รื่นเริงเนาะอ่ะมาดูซิสิ่งที่คุณแบบ เรื่องที่คุณแบบคิดว่ามัน เกิดขึ้นกับคุณไม่ได้แล้วเรื่องที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณแล้วเนี่ยมันคือเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กำลังจะเป็นไปได้โอ้ไพ่ราชา ดาบเป็นคนที่คุณเป็นคนที่แบบ เป็นคน มีอีโก้ เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงเป็นคนเคารพความตัดสินใจของตัวเองเป็นหลักและเป็นคนค่อนข้างมีอัตรา มีตัวตนมีอีโก้นิดนึงเนาะโอตามมาดเลยตามมาดเลยโอ้เนาะก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะคิงอ่ะคือคนที่อยู่ในระดับคิงอ่ะก็แน่นอนย่อมมีอัตรามีอีโก้มีอะไรแบบนิดนึงความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น ความยิ่งใหญ่ ฐานอำนาจโอ้เนาะเป็นคนมีตำแหน่งหรือเปล่าคุณเป็นคนมีตำแหน่งหรือเปล่าหรือคุณเป็นคนที่มีแบบ ความเป็นผู้นำอ่ะอยู่ในตัวเองค่อนข้างสูงโอนเนาะเป็นคนที่แบบ แบบ เนี่ย ดุดันพอสมควรนะคะโอ้โหตามมาด้วย5เหรียญ5เหรียญ คุณอาจจะ เหงาเป็นบางเวลา เนาะ คุณอาจจะเหงาเป็นบางเวลา หรือช่วงนี้ คุณอาจจะ กังวลเรื่องการเงินอยู่ นะบางคนอาจจะแอบกังวลเรื่องการเงินกลัวเงินไม่พอใช้ กลัวเงินแบบ โอ้นะมันจะทันหรือเปล่ามันจะได้ทันไหมหรือว่ากลัวเงินไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ย5เหรียญเนาะ แล้วบางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรมาหรือบางคนรู้สึกว่า รอเงินอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะห้าเหรียญห้าเหรียญมันคือความที่รู้สึกว่า โอ้มีความกังวลเรื่องการเงินอยู่แหละนะ ใบต่อไปเป็นไพ่ The Emperor โอ้ ตำแหน่งหน้าที่การงานความอุดมสมบูรณ์ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นคนดวงใหญ่ดวงโตนะเนี่ย เป็นคนมีบริวารในการปกครองเป็นคนมีอำนาจมีบารมีเห็นไหม The Emperor ตำแหน่ง หน้าที่การงานหรือเป็นคนที่ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองเห็นไหมพลังงาน The Emperor คือความอุดมสมบูรณ์นะครบเครื่องเลยครบสูตรเลยไพ่จักรพรรดิขึ้นมาเป็นไพ่ใหญ่นะคะเป็นไพ่ใหญ่ฐานอำนาจคุณดีฐานบารมีคุณดี ฐานดวงคือดวงแรงอ่ะดวงแข็งดวงสูง เนาะดวงแบบบารมีใหญ่บารมีสูงบารมีดีเนาะ ใบที่ห้าเป็นไพ่โอ้10 ดาบเป็นคนที่เคยผ่านประสบการณ์หลากหลาย ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเจ็บผ่านปวดผ่านอกหักผ่านผิดหวังผ่านล้มเหลวโอ้เป็นคนที่ผ่านบททดสอบ อะไรสารพัดเนาะ10 ดาบ10 ดาบเป็นคนที่แบบ คือคนที่เขาเคยผ่านอะไรตรงนี้มาแล้วเนี่ยมันเป็นคนเหมือนคนที่แบบ เขามีประสบการณ์พอตัวเห็นไหม The Emperor ก็เหมือนกันนะคือกว่าจะได้เป็น The Emperor เนี่ยเป็นคนที่แบบโอ้ฝึกฝนอะ ฝึกฝนความอดกลั้นอดทนเป็นคนที่ The Emperor อะเป็นคนแบบบารมีใหญ่อะเป็นคนที่แบบ คือ เหมือนนะเคยดูซีรีส์ไหมซีรีส์จีนอะไรอย่างเนี้ยคนที่จะสำเร็จอะไรสักอย่างอ่ะเขาต้องฝึกฝนมาก่อนนะเห็นไหมเขาต้องฝึกฝนมาก่อนกว่าเขาจะได้เป็นปรมาจารย์กว่าเขาจะได้เป็นอะไรอะจอมยุทธเป็นอะไรอย่างเนี้ยเนี่ยคือคุณต้องฝึกฝนต้องผ่านด่านนู้นด่านนี้มาก่อนอะไรอย่างเนี้ยนะคุณอาจจะเป็นแบบนั้นมาก่อนใช่ไหมอ่ะ มาดูกันซิว่าสิ่งที่คุณคิดว่า มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกกับคุณอะแต่มันกำลังจะเกิดขึ้นอะมันคือเรื่องอะไรเนาะสิ่งที่คุณคิดว่ามันเกิดขึ้นมันเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณอะเนาะแต่มันกำลังจะเป็นไปได้กำลังจะเกิดขึ้นนะคือเรื่องอะไรนะคะโอ้โหใบแรกมาเลย The Star จากชื่อเสียงคุณคิดว่าคุณเนี่ย ไม่สามารถมีความสำเร็จทางด้านชื่อเสียงหรอกคุณคิดว่าคุณเนี่ยโอ้เนาะ เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณแน่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่มันจะเป็นไปได้นะเดี๋ยวขอปิดนิดนึงอ่ะไพ่ The Star ไพ่ The Star คือไพ่ชื่อเสียง คุณคิดว่าหลายๆคนคิดว่าโลฉันจะแบบ โอ้ไม่คิดไม่คาดไม่คิดหรอกคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าคุณจะกลายเป็นคนมีชื่อเสียงคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าคุณจะแบบโอ้สำเร็จมาในสายงานที่คุณทำในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะทำให้คุณโดดเด่นทำให้คุณมีชื่อเสียงทำให้คุณเป็นที่ยอมรับเป็นที่ประจักษ์ในสายตาผู้คน เออนะคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ฉันจะบอกว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นคือคุณกำลังจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง The Star เลยตรงตัวเลยคือดาวเจิดจรัส ดาวค้างฟ้า ดาวที่มีชื่อเสียง ดาวที่มีแสง ดาวที่ส่องแสง ดาวที่มีออร่า ความโดดเด่น โอ้นะความโดดเด่นกำลังจะเกิดขึ้น เออนะเห็นไหมอ่ะ สมมุติว่าคุณเดินไปกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวสามถ้วยเนี่ยสามถ้วยเนี่ยคุณชอบอยู่ในกลุ่มเพื่อนทำงานเป็นทีมทำงานเป็นกลุ่ม หรือว่าชอบ drink ชอบดื่มชอบเข้าสังคมสังสรรค์ปาร์ตี้เฮฮาเนี่ย คุณเด่นสุดอะเชื่อมาเดินไป5คนคุณจะเด่นสุดเลย คุณจะสะดุดตาคนที่สุดเลยนะ ด้วยอาจจะคุณแบบ สวยหรือไม่สวยก็ช่างหล่อหรือไม่หล่อก็ช่างนะแต่คุณจะเด่นสุด คุณจะมีออร่าสุด แล้วคุณจะมีแบบ เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมคนที่เขาจะมีชื่อเสียงคนที่เขามีเนี่ย The Emperor คนที่เขาจะมีฐานบารมี คนที่เขาจะโด่งจะดังอ่ะ มันจะเด่นโดยอัตโนมัติ มันจะเด่นของมันเอง มันจะเหมือนมีแสงออกมาเอง มันจะเหมือนแบบเป็นที่ถูกตาถูกชะตากับคนนู้นคนนี้ไปเอง แล้วเป็นที่จับตาหมายตามองอ่ะของผู้คนไปเองนะคะ นั่นคือ The Star เออ สิ่งที่คุณคิดว่ามันแบบโอ้มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกสำหรับฉันเนี่ย นี่นี่นี่ชื่อเสียงนี่อย่าปรามาสตัวเอง อย่าดูถูกชื่อเสียง อย่าดูถูกตัวเอง โอ้คุณจะมีชื่อเสียง ใบต่อไปเป็นไพ่ Queen of Wands ราชินีถือไม้ พระราชินีถือไม้คุณจะประสบความสำเร็จในงาน เห็นไหม แล้วก็โด่งดังเห็นไหมก็คือ The Star แล้วมาราชินีไม้เลย ความ เขาเรียกว่าความโดดเด่นนะคุณจะแบบราชินีไม้เท้าเนี่ยคือคนที่มี passion มีไฟในการทำงานคนที่แบบ โอ้แต่งตัวดูดีมีสง่าราศีเป็นที่น่ายกย่องเป็นที่น่าเกรงขามอะดุจดั่งนางพญาก็คือราชินีแล้วอะถูกไหมอะเปรียบเหมือนนางพญาใครเห็นใครก็ต้องแบบโอ้อะไรอย่างเนี้ยประมาณเนี้ยนะคะ แล้วบอกเลยสายงานที่คุณทำคุณทำสายงานอะไรอยู่ล่ะไพ่ The Star เนี่ยเห็นไหม The Star คือชื่อเสียง ความโด่งดังความเด่นดังนะคะ แล้วก็สายงานที่คุณทำจะส่งผลให้คุณเป็นหนึ่ง ในยุทธจักร เออนะ เป็นหนึ่งในยุทธจักรที่จะประสบความสำเร็จได้นั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งความมั่นคงนะ พระราชินี ถือไม้เท้า ราชินีถือไม้ไม้คือการงาน ความสำเร็จทางด้านการงานที่กำลังจะบังเกิดก่อ แล้วก็ทำให้คุณเป็นที่ยอมรับและเป็นที่ประจักษ์ในสายตาผู้คนนะคะ ประสบความสำเร็จ โด่งดังในสายงานนั้นๆอ่ะ เห็นไหมดีจังเลยอะสิ่งที่คุณแบบ คิดว่ามันแบบไม่เป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับคุณเนี่ยแต่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคือเรื่องอะไรอีก The Tower โอ้การพังทลายสิ่งที่ไม่ดีโอ้โห เห็นไหมปุบปับฉับพลันกระทันหันมันจะพลิกมันจะเปลี่ยนเลยพลิกฟ้าพลิกดินพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยพลิกแบบโอ้โหจากดินขึ้นสู่ดาวจากต่ำขึ้นสู่สูงจากระดับนี้ขึ้นสู่ระดับที่มีชื่อเสียงมีเกียรติยศโอจะพลิกแบบกระทันหันพลิกแบบไม่ทันตั้งตัวพลิกแบบไม่คาดคิดพลิกแบบไม่คาดฝันเห็นไหม มันจะพลิกมันจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าฉันจะมาถึงจุดนี้ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าฉันจะได้โด่งดังขนาดนี้ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะมีคนแบบชื่นชมฉันขนาดนี้เห็นไหมมันจะเกิดขึ้นแบบ ปุบปับฉับพลันกระทันหันแบบพลิกอะแบบพลิกอะนะ The Tower โอ้แบบสายฟ้าดังในข้ามวันข้ามคืนเปรี้ยงปร้างมาเลยแม่สายฟ้าฟาดลงมาเลยเห็นไหม The Tower เนี่ยฟ้าผ่าพังทลายพังทลายความคิดนั้นไปนะพังทลายความคิดที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้พังทลายความคิดนั้นไปพังทลายความเชื่อที่คิดว่าโอ้มันทำไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกโอ้นะมันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยพังทลายความคิดนั้นไปซะแล้วสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนี่คือเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โอ้โหดีมาก The Tower แล้วก็ตามมาด้วย9เหรียญจ้าเอา7เหรียญจ้า7เหรียญนะคะเนี่ยผลลัพธ์ที่ดีเห็นไหมไพ่7เหรียญคือการลงทุนการลงแรงการเฝ้าพิจารณามองดูการรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยลงทุนลงแรงเอาไว้นั่นก็เกิดว่าผลลัพธ์ที่ตอบแทนมาสู่คุณ ผลลัพธ์อะไรล่ะคุณลงทุนอะไรไว้คุณลงแรงอะไรไว้คุณทำอะไรอยู่ล่ะคุณเตรียมรับผลลัพธ์นั้นได้เลยแต่เป็นผลลัพธ์ที่ดีนะ7เหรียญ การได้เก็บเกี่ยวผลผลิตในผลลัพธ์นั้นๆที่คุณได้ลงมือลงทุนลงแรงกระทำไว้ นะคะ โอ้เนาะเออเนาะ7เหรียญแล้วก็ตามมาด้วย10ถ้วยจ้ะ สุขอุดมสมบูรณ์ เห็นไหมไพ่10ถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ของความสุขข่าวดีสิ่งดีความอุดมสมบูรณ์ความเพรียงพร้อมนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก นะแต่มันกำลังจะเป็นไปได้แล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนั่นคือคุณกำลังจะมีครบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่พรั่งพร้อมและอุดมสมบูรณ์ ครอบครัวที่มีความสุขบ้าน ที่มีความสุขความอบอุ่นโอ้เนาะหรือ คือบ้านที่มีด้วยพรั่งพร้อมทุกสิ่งอย่างอะเงินทองรถลาบ้านที่อยู่อสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยที่มันครบสมบูรณ์แบบอะเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณถ้าคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นี่บอกเลยนะอย่าดูถูกหรือปรามาสดวงชะตาของตัวเองนะดวงคนเนี่ยถ้ามันจะรวยมันรวยในชั่วข้ามคืนถ้ามันจะดังมันดังในชั่วข้ามคืนถ้ามันจะดับมันก็ดับในชั่วข้ามคืนถ้ามันจะหมดมันก็หมดในชั่วข้ามคืนได้เช่นเดียวกันนะคะโอ้เห็นกันอยู่ข่าวออกกันโครมคมโครมสื่อออกกันโครมคมโครมเห็นไหมคนดังก็ดับได้คนที่ไม่ดังก็กลับมาดังได้อะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปรามาสอย่าดูถูกตัวเองอย่าปรามาสดวงตัวเองอย่าปรามาสความสามารถอย่าปรามาสชะตาของตัวเองนะคะอะไรก็ย่อมเกิดขึ้นได้ สิ่งไม่คาดคิดย่อมเกิดขึ้นได้เสมอเห็นไหมไพ่ The Tower เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถพลิกได้นะแป๊บเดียว นะคนมันจะเด่นคนมันจะดังคนมันจะสำเร็จคนมันจะได้ครบอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถพลิกได้แป๊บเดียวนะนะคนมันจะหมดมันก็พลิกได้แป๊บเดียวเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าใช้ชีวิตเนี่ยอย่าประมาทเห็นไหมล่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะประมาณนี้อะ เรื่องที่คุณคิดว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรอีกขออีก5ใบแม่โอ้โหตามมาด้วย7เนี่ย7ไม้เท้าเนี่ยมันทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ7ไม้เท้าพละกำลังคุณมีเห็นไหม7ไม้เท้าสำรับเนี้ยฉันชอบมากเลยสวยเนาะเป็นคนที่แบบเนี่ยเห็นไหมยืนอยู่ชูแล้วข้างหลังเนี่ยเป็นอะไรอะสิงโตหรือเปล่าแล้วก็มีแสงมีแบบพลังอะเป็นคนที่มีพลังในตัวเองเป็นคนที่ คุณอะมุ่งมั่นจน สำเร็จมุ่งมั่นคือเนี่ยคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้คุณคิดว่าคุณผ่านด่านนี้ไม่ได้คุณสมมตินะคุณคิดว่าคุณผ่านด่านนี้ไม่ได้คุณคิดว่าคุณผ่านปัญหานี้ไม่ได้คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกคุณคิดว่ามันไม่ได้หรอกเนี่ยมันกำลังจะเป็นไปได้มันกำลังจะเป็นไปได้มันกำลังจะเกิดขึ้น เห็นไหมการงานถ้าการงานต้องบอกเลยคุณกำลังจะประสบความสำเร็จคุณกำลังจะก้าวถ้าคุณกำลังประสบปัญหาอะไรอยู่นะคุณกำลังจะแบบ คุณไม่ย่อท้ออ่ะไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเห็นไหม เจ็ดไม้เท้าคือคนที่เขาสู้คนที่เขามุ่งมั่นคนที่เขา เขาเรียกว่ามีเป้าหมายเพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายของเขาถึงแม้ว่าเขาจะต้องเหนื่อยหรือว่าจะต้องสู้หรือว่าจะต้องเจออะไรบางสิ่งบางอย่างระหว่างทางแต่เขาไม่หยุดเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้คุณจะสำเร็จคุณจะชนะนะ นี่คือไพ่เจ็ดไม้เท้านะพลังงานดีมาก พลังงานคุณสู้มาก พลังงานคุณเก่งมาก พลังงานคุณแข็งแรงมากเด้อบอกเอาไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมาดูกันซิว่า เรื่องที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ คือเรื่องอะไรอีกคะเก้าถ้วย โอ้โห เนี่ย ความอุดมสมบูรณ์ความสุขไง คือคุณเหนื่อยคุณสู้ คุณอึดคุณอดคุณทน คุณเจออะไรมาสารพัดใช่ไหม10ดาบตรงเนี้ยอ่ะเก้าถ้วย ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ใครที่โสดนะแม่ ต้องบอกเลยใครที่ดูคลิปนี้แล้วใครที่โสด แล้วยังไม่เกินวัยจนมากเกินไปนะ เออเนาะเอาแบบอย่างนี้ด้วยนะ เออนะใครที่โสดแล้วยังไม่เกินวัยจนมากเกินไปอ่ะนะ มีโอกาสที่จะมีเนี่ยเห็นไหม เขามีนกตัวหนึ่งบินมาเก้าถ้วยในสำรับนี้มีนกตัวหนึ่งบินมาแล้วนกตัวนี้เอาอะไรมาให้ เอาหัวใจ คาบหัวใจมาใส่ถ้วยนั่นหมายถึงว่าใครที่โสดอยู่ คุณมีโอกาสเจอนะ คุณมีโอกาสเจอนะทายให้แบบนี้นะ ความอุดมสมบูรณ์ความพรั่งพร้อม นี่ คุณคิดว่าชีวิตเนี้ยคุณแบบไม่มีแล้วแหละความสุขอะมันมีแต่ความเหน็ดเหนื่อย ไม่มีแล้วเสร็จแล้วแหละความรักอะมันเจอแต่รักที่มันไม่ดีเจ็บปวดรวดร้าวตลอด10ดาบเนาะคุณคิดว่าคุณจะไม่มีความสุขไม่มีครอบครัวที่ดีได้แล้วแหละ ชีวิตเนี้ยได้นะแม่ ได้นะ ได้นะบอกเลยเก้าถ้วยใบเนี้ยได้นะ นกเขาบินคาบหัวใจมาใส่ถ้วยให้แล้วนะ นั่นคือความสุขที่กำลังจะมาเติมเต็มให้คุณ อาจจะมาในรูปแบบของคนรักความรักหรือเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นความสุขได้นะ คุณอย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ มันเป็นไปได้นะ มันเป็นไปได้เรื่องที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คือเรื่องอะไรอีกคะใบต่อไปสามดาบ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะสามดาบเนี่ยคือคนที่แบบเนี่ยคุณคิดว่าคุณไม่เจอแล้วรักแท้คุณคิดว่าคุณไม่เจอแล้วความรักที่ดี คุณคิดว่าคุณไม่เจอแล้วแหละคนที่จริงใจ คุณคิดว่าคุณไม่เจอแล้วแหละคนที่แบบบริสุทธิ์ในความรักกับคุณแบบจริงใจโดยที่ไม่มีอะไรแอบแฝงอะคุณคิดว่าคุณไม่เจอแล้วแหละนะคะสามดาบอะเนาะเห็นไหมสามดาบนั่งร้องไห้อ่านตามภาพเลยสามดาบปักหัวใจแล้วก็มีคนเนี่ยกำลังนั่งเอามือกุมปิดหน้าอยู่ร้องไห้เสียใจ อกหักผิดหวังรักเขาเออเนาะสามดาบบางคนก็แบบว่า ติดใจเขาไม่พอติดต่อเขาไม่ได้สมน้ำหน้าเอาไม่ใช่พูดเล่นนะอ่ะสามดาบใครอกหักใครผิดหวังใครมีเรื่องเสียใจใครมีเรื่องไม่สบายใจใครถูกทำร้ายจิตใจใครถูกกระทบกระเทือน ให้รู้สึกว่า โอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวใจ มันดุดจะตุยอยู่แล้วเนี่ย โอ้นอนร้องไห้นะอ่ะ ทีนี้บอกเลยนะแม่คุณคิดว่าคุณเป็นไปไม่ได้หรอกฉันไม่เจอแล้วแหละรักที่ดีฉันคงไม่เอาแล้วแหละนะแต่ ให้รู้ไว้มันจะมีคนมาพังกำแพงใจของคุณนะบางคนแบบผิดหวังมาเยอะอะผิดหวังซ้ำซากอกหักซ้ำซากเจอมาแบบโอ้คนที่หนึ่งก็ไม่ดีคนที่สองก็ไม่ดีคนที่สามไม่ดีหลายคนแล้วนะเนี่ยมันจะเจอคนดีกับเขาหรือยังมันจะเจอคนจริงใจกับเขาหรือยังนี่ คุณจะเจอคนคนหนึ่งนะเขาจะมาเติมเต็มให้คุณแล้วเขาก็จะมาพังกำแพงใจที่คุณสร้างเอาไว้หนาแน่นเลยนะสามดาบ คุณคิดว่ามันคงไม่มีแหละแต่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะอ่ะมาดูอีกสิว่าเรื่องอะไร เนาะเรื่องที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณมีเรื่องอะไรอีกเนาะโอ้โหหกไม้หกถ้วยคนเก่า คนเก่าหกถ้วย นี่ หกถ้วยนะมันพูดถึงอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยถ้าเป็นเรื่องความรักอ่ะคุณคิดว่าคนเก่า บางคนบอกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมแม่ นี่คนเลิกกันไป3 ปี5 ปี7 ปีกลับมาคืนดีกันก็มีนะจะว่าไป อ่ะคนเก่าหกถ้วยไม่พูดอะไรเลยพูดคนเก่า เนี่ย บางคนนะคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่กลับมาดีกับฉันหรอกมันคงไม่กลับมาแล้วแหละอะไรอย่างเนี้ย กลับมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอได้กลับ <laughs> นะนะบางคนแบบบางคนเชื่อมาเคยเจอนะต่างคนต่างแยกย้ายกันไปมีคู่ใหม่กันแล้วว่านะผู้ชายก็ไปมีคนใหม่ผู้หญิงก็ไปมีคนใหม่แต่สุดท้ายก็เลิกกับคนใหม่ทั้งคู่แล้วกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมกลับมาดีกันเหมือนเดิมก็มีนะแม่มีนะมันมีนะโอ้นะไม่แน่นะมันจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ถ้าคุณฟังคลิปนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นไพ่หกถ้วยคือการกลับมาของใครบางคนที่คุณ ที่มันแบบที่คุณเคยร้องไห้ให้กับเขาอะเนาะ นะมองอีกในหนึ่ง มองอีกในหนึ่งบางคนบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาคนเก่าไม่เอาแล้วเบื่อแล้ว ลำบากแล้วเนาะมันไม่ดีแม่อ่ะถ้าเกิดเป็นคนใหม่เป็นยังไงคนนี้เขาก็จะมาดามใจให้คุณไง เขาจะมาเยียวยาจิตใจรักษาแผลใจให้คุณโอ้นะคุณคิดว่ามันคงไม่มีแล้วแหละมันคงไม่เจอแล้วแหละมันคงแบบไม่เกิดแล้วแหละไม่เอาแล้วแหละอะไรอย่างนี้แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ฟังนะเรื่องที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่มันกำลังจะเป็นไปมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอ่ะใบสุดท้ายว่ามาใบสุดท้ายเป็นเดสโอ้เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมไพ่เดทขึ้นมาโอ้โหเดทขึ้นมาคู่กับหกถ้วยอ่ะเดทคือการจบสิ้นนะคนที่จบกันไปคนที่สิ้นสุดกันไปคนที่เลิกลากันไปคนที่อ๋อ กำเนิดเกิดใหม่ อ่ะท้ายสำรับเป็น10ไม้เท้าหรอ โอ้10ไม้เท้าเดส Death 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 สำรับนี้ อันนี้เป็นแบบ เหมือนดวงวิญญาณ อันนี้เป็นนกฟีนิกซ์ ก็แปลว่า สิ้นสุดจบสิ้น เสียหายเสียไป สูญไป จากไป ฟีนิกซ์คืออะไรกำเนิดเกิดใหม่ เกิดขึ้นใหม่ ณ บัด now เออนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นการ transform ด้วยจากพลังงานของคุณ สิ้นสุดความทุกข์ความยากสิ้นสุดเรื่องราวที่ไม่ดีมีผีเสื้อด้วยนะ ผีเสื้อคือการกำเนิดการลอกคราบการ transform เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ไพ่นกฟีนิกซ์ขึ้นมาเลยเด่นชัดเลย ถ้าคนรู้จักอะถ้าคนที่แบบรู้จักนกฟีนิกซ์อะนกฟีนิกซ์เขาแบบพอเขาหมดอายุปุ๊บแล้วเขาจะเผาตัวเองพอเผาตัวเองปุ๊บเขาก็จะเกิดใหม่ในทันทีเดี๋ยวนั้นเลย เพราะฉะนั้นนะประมาณว่าคุณกำลังจะสิ้นสุดอะไรที่มันไม่ดีแล้วนะ สิ้นสุดอะไรที่มันลายๆแล้วนะ หรือถ้ามองอีกในหนึ่งมองอีกในอีกรูปแบบหนึ่งนะ มองอีกมุมหนึ่งก็คือคนที่เคยจบกับคุณไปสิ้นสุดกับคุณไปเนี่ยมีโอกาสที่จะ return นะแม่นะถ้าคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันกำลังจะเป็นไปนะกำลังจะเกิดขึ้นนะอ่ะแล้วไพ่ Death ใบเนี้ยมันจะเจิดจรัสกว่าเดิม เห็นไหมคือนกฟีนิกซ์เนี่ยคือนกที่แบบมีพลังงานมีพลังมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเกิดใหม่ใช้ไรกว่าเดิม มันเหมือนแบบเนี่ย มันจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นที่แบบเป็นมุมมองที่ว่าเกิดใหม่ใช้ไรกว่าเดิมอ่ะเป็นการ transform เป็นการ โอ้ เหมือนแบบเปรียบเหมือนว่าชีวิตได้พลิกฟื้นขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นไม่ใช่คนเก่าก็คือว่าประมาณว่าคนคนนี้ หกถ้วยเนี่ยเขาเป็นคนของคุณในอดีตชาติที่ติดตามกันมาจนพบจนเจอนะไพ่หกถ้วยสำรับเนี่ยดีมากเลยเนาะหกถ้วยสำรับนี้เป็นดอกบัวหกดอกเห็นไหมมีแสงอาทิตย์ มีม้ายูนิคอร์นแล้วก็มีคนที่เป็นคู่กันอยู่บนหลังม้ายูนิคอร์นเนี่ยก็คือคนที่แบบ เขาเรียกว่า คู่แท้ในอดีตชาติที่ติดตามกันมา ตลอดทุกชาติทุกภพ ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะ เรื่องที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับคุณ แต่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เร็วๆนี้ก็มีประมาณนี้นะคะอ่ะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะ ขอให้ดวงการงานเปิด ขอให้ดวงการเงินเปิด ขอให้ดวงโชคลาภเปิด ขอให้ดวงความรักเปิด ขอให้สุขภาพดี ขอให้มีโชคลาภเงินทอง ขอให้สำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีจ้า